ดาบนั้นคืนสนองเขมรซวยแล้วจบซีเกม กุนขแมร์ก็กระแสตก แรงงานหากินลำบาก นักมวยก็ไม่มีงาน โดยมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะ ได้โพสต์ข้อความในกลุ่มอาเซียนมองไทยว่า บอกแล้วนะว่ากระแสกุนขแมร์ก็มีแค่ซีนซีเกม พอหมดซีเกมกุนขแมร์เงียบหายไป ดั่งสายลมโชย พร้อมคนเขมรที่ชกมวยไทย ก็หากินลำบากลำบากในเมืองไทย และแบบนี้กุนขแมร์แอนโบกตอจะหากินได้ไง เพราะโดนกระแสมวยไทยกลบหน้าชนิดที่ว่าไม่มีที่ยืนในเวทีโลก กาจะเกาะกระแสมวยไทย จากที่ก่อนหน้านี้ซีเกม สมาคมไทยจะช่วยผลักดันส่งเสริมศิลปะการต่อสู้ในอาเซียน ให้เป็นที่รู้จักเพิ่มขึ้น จนอนุโลมให้ชื่อกุนขแมร์แต่ต้องต่อท้ายด้วยคำว่ามวย แต่มาเคลมว่าคือต้นตำรับกลายเป็นดาบนั้นคืนสนอง ย้อนไปทิ่มแทงทางหน้าและหลัง ก๊อปปี้กฎกติกาทุกอย่างของมวยไทย การเนรคุณ ธรรมเนียมคนไทยเข้าถึงมากๆ แบบนี้จะหนีไปที่ทางไหนเพราะตัวคนเดียว จะทำอะไรก็ไม่เป็น แถมทั่วโลกก็ไม่ยอมรับเพราะคนไทยตื่นรู้หลายๆเรื่องว่าประเทศเขมรเป็นประเทศที่ไม่น่าคบหา โดยก่อนหน้านี้มีชาวกัมพูชาท่านหนึ่งเคยได้เตือนเรื่องนี้ไว้แล้วว่า ความจริงเรื่องนี้ผมไม่อยากจะออกมาพูดเพราะมันบอบบางมาก แต่ในความคิดของผมจบได้แล้ว ขอร้อง คนฝั่งบ้านผมเลิกพูดหยุดได้แล้ว แล้วคนพูดได้อะไร สงสารคนที่มาทำงานที่เมืองไทยด้วยนะ ทำงานเหนื่อยแล้ว ยังมาเจอแบบนี้อีก พวกคุณอยู่ที่กัมพูชาก็ไม่เป็นไร คนปั่นกระแสคุณก็รอดไม่มีปัญหาอะไร แต่คนที่ทำมาหากินอยู่ที่ประเทศไทย โดนกดดันนะ เข้าใจไหม สงสารคนทำมาหากินด้วยหยุดได้แล้ว อย่าอ้างอิงประวัติศาสตร์อะไรก็แล้วแต่ มวยไทยก็คือมวยไทย กุนขแมร์ก็คือกุนขแมร์ อย่ามาหาต้นตำรับ อย่ามาบอกว่าต้นตำรับมาจากไหน เรื่องวัฒนธรรมที่เผยแพร่นั้นอาจจะเป็นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเผยแพร่มาเรื่อยๆ จากที่ใดที่หนึ่งก่อน แล้วก็เผยแพร่มาเรื่อยๆ มันอยู่ที่คนไม่ปกป้องรักษาเอง วัฒนธรรมที่เผยแพร่มันคือของที่รวมกัน คนที่เผยแพร่วัฒนธรรมนี้เขาก็ตั้งใจอยู่แล้ว ให้วัฒนธรรมของเขามีอิทธิพลไปทุกที่ทุกทวีป คุณเข้าใจที่ผมพูดไหม อย่ามาอ้างอิง อย่าเอาประวัติศาสตร์มากล่าวอ้าง ให้คนอื่นมาฟังพวกคุณ วัฒนธรรมเขาเผยแพร่มาให้ทุกคนได้รู้หมด คุณไม่รักษากันเอง มัวแต่ฆ่ากันเอง แย่งกันเอง ต้องการความเป็นใหญ่ โทษกันไม่ได้ วัฒนธรรมร่วมกันนี้เขาก็ปกป้องรักษา เขาลงทุนมากมายมหาศาล เขารักศิลปะของเขา เขาก็ปกป้อง เขาก็ดูแลมาดี คุณต้องเข้าใจ ถ้าคุณคิดอย่างนั้นตรุษจีนก็เป็นของจีน คุณทำทำไม คุณจัดทำไมล่ะ จีนไม่เห็นจะมาทวงเลย วันฮาโลวีน วันวาเลนไทน์ วันคริสต์มาส ยุโรปไม่มาทวงเลย เขาไม่ถอยหลัง เขาเดินไปข้างหน้า โดยเรื่องราวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความชื่นชม ทัศนคติของหนุ่มกัมพูชาคนนี้ สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า สมน้ำหน้าพวกเขมรมันจะได้รู้ซึ้งสักที คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหมัดสวนคืนของไทยหนักนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าก่อนหน้านี้ฝรั่งสนใจมวยไทย แต่ไปฝึกมวยเขมรมวยพม่า แต่ตอนนี้ฝรั่งรู้แล้วว่า ฝึกมวยไทยต้องที่ไทยเท่านั้น ไม่มีอีแอบอีกต่อไป ตามที่อิฟมาอนุโลมให้ใช้กุนขแมร์ แบบนี้ไม่เป็นผลดีสำหรับมวยไทยในระยะยาว ตอนนี้แยกชัดเจนหมดคำว่าอีแอบมวยไทย ใครสนใจฝึกมวยขแมร์ก็ไปเขมรตามใจนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเสียหายเยอะกว่าได้แน่นอน แทนที่นักมวยเขมรจะได้มาหากินในเมืองไทย และได้เงินหลายบาทแน่นอน แต่กลับต้องไปโฆษณา พนันออนไลน์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่ต้องไปส่งเสริมอะไรมันทั้งนั้นหรอก เดี๋ยวพอได้ดีก็เนรคุณเราอีก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อีกอย่างนะกุนขแมร์ที่เก่งพอใช้ได้ก็เดี้ยงกันหมดแล้ว คลื่นลูกใหม่ก็ไม่มี พยายามหาต่างชาติมา ก็ไม่เด่นอะไร หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ งานเข้าเขมรแล้ว โดนแฉยับ ซีเกมโกงไม่พอ ส่อโกงกีฬาคนพิการอีก แข่งพิการสมองไทยโวยเจ้าภาพกัมพูชาจัดคลาสไม่มาตรฐานศึกพาราเกม สำหรับการแข่งขันอาเซียนพาราเกม ครั้งที่ 12 ที่กรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 3-9 มิถุนายน มีการชิงชัยกัน 13 ชนิดกีฬาดังนี้ กรีฑา ว่ายน้ำ เทเบิลเทนนิส หมากรุกสากล ฟุตบอล 5 คนตาบอด ฟุตบอล 7 คนหรือ CP วอลเลย์บอลนั่ง แบดมินตัน วีลแชร์ บาสเกตบอล โกลบอล ยกน้ำหนัก บ็อกเชียร์ ยูโด และยังมีอีกหนึ่งกีฬาสาธิตคือ e-sport โดยคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย และ4สมาคมกีฬาคนพิการ ประกอบด้วย สมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬาคนพิการทางสมอง สมาคมกีฬาคนพิการทางปัญญา สมาคมกีฬาคนตาบอด ร่วมส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ โดยพลเอกทวีปเนตรนิยมรองประธานคณะกรรมาธิการการกีฬา วุฒิสภาและประธาน อนุกรรมาธิการกีฬา สู่ความเป็นเลิศระดับนานาชาติ รวมทั้งกีฬาคนพิการ เปิดเผยว่า โดยทางประเทศกัมพูชาได้เป็นเจ้าภาพจัดกีฬาอาเซียนพาราเกมเป็นครั้งแรก ทางพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์ประธานคณะกรรมาธิการการกีฬาวุฒิสภาจึงได้มอบหมายให้ตนมาดูว่าทางเจ้าภาพมีความพร้อมอย่างไร ทั้งเรื่องของสถานที่ สนามฝึกซ้อม สนามกีฬา ที่พักนักกีฬา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการจัดระดับความพิการหรือคลาส เพราะเราเฝ้าระวังเรื่องที่ว่าเวลานักกีฬาคนพิการของเราที่จัดคลาสไปเรียบร้อยแล้ว แต่พอไปถึงหน้างาน มักจะโดนจัดคลาสใหม่ในหลายๆ มหกรรมที่ผ่านๆมา ซึ่งจุดนี้จะมีผลกระทบสำคัญ ต่อผลงานชัยชนะของนักกีฬาไทยเราอย่างมาก นอกจากนี้ยังเพื่อในอีก 2 ปีข้างหน้าที่ไทยเราจะเป็นเจ้าภาพ เราจะนำอุปสรรคต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นที่นี่บันทึกไว้แล้วส่งมอบต่อไป ให้กับการกีฬาแห่งประเทศไทยได้รับทราบและนำไปพัฒนาต่อไป ด้านโค้ชหมีสุรศักดิ์ ตังสุรัตน์ผู้ฝึกสอนทัพฟุตบอล ผู้พิการทางสมองทีมชาติไทยได้กล่าวว่าสำหรับการจัดคลาสฟุตบอลผู้พิการทางสมองในอาเซียนพาราเกมครั้งนี้ ต้องบอกว่าไม่มีความมาตรฐานเลย จัดคลาสกันได้แบบไม่มีความสากลอย่างเช่น ที่สมาพันธ์นานาชาติจัดเลย และมีโอกาสที่เจ้าภาพกัมพูชาจะใช้นักกีฬาที่มีความแข็งแรงสมบูรณ์ ลงเล่นกับเรา ซึ่งจะทำให้เราเหนื่อยแน่ แต่ถ้าถามว่าไหวหรือไม่ ตนเชื่อว่าเด็กชุดนี้ ดูจากการฝึกซ้อมพวกเขามีการพัฒนาที่ดีขึ้น เชื่อว่าพวกเขาจะเข้าชิงได้ สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า เขมรเขาคุยนักคุยหนานะ ว่าของเขาเนี่ยระดับโอลิมปิกเชียว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นี่จะโกงยันกีฬาคนพิการเลยเหรอเนี่ย รับไม่ได้จริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แบนเขมรห้ามจัดแข่งกีฬาอะไรทั้งนั้นคุณภาพกระจอกมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขมรก็เป็นเขมรอยู่วันยังค่ำแหละ ไม่มีความเจริญเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขมรหาเรื่องโกงอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย สุดจะทนจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามีปัญหาตลอดเลยนะประเทศนี้เนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เราคงร้องหามาตรฐานอะไรกับประเทศนี้ไม่ได้เลย ขนาดซีเกมพิธีมอบเหรียญยังต้องเปิดไฟหน้ารถมอบกันเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขมรมันทำเป็นที่ไหนล่ะ ได้แต่ก๊อปคนอื่นอย่างเดียว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเป็นประเทศที่ล้าหลังที่สุดของที่สุดในทุกๆด้าน ในบรรดาประเทศเพื่อนบ้านแถบอาเซียนแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขนาดซีเกมยังไม่มีมาตรฐานเลย และเบื่อที่จะคุยกับพวกเขมรด้วย ล่าสุดถามไปว่านักบาสที่เอามาแข่งนี่ ลูกครึ่งหรอ ถูกกดหรอก็ไม่ตอบนะ แต่โบยไปมา don't Thai to me มั่ง Thailand copy land มั่ง ไม่สามารถหาสาระหรืออะไร จากเขมรได้เลย เจอแต่เกรียนคีย์บอร์ด โกงขนาดนั้นทุ่มกีฬาพื้นบ้านตัวเอง ตั้งขนาดนี้ยังได้แค่ที่ 4 นะ เพราะงั้นงานกีฬาระดับนานาชาติที่อื่น ก็คงไม่ต้องหวังที่จะยกระดับของตัวเองได้เลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โกงขนาดไหนก็ไม่ได้เป็นเจ้าเหรียญทองหรอก เสียเงินค่าจ้างต่างชาติอีกด้วย จ้างมาแข่งนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ก็ขนาดซีเกมยังเป็นการจัดที่ห่วยที่สุดเลย ไม่มีความพร้อมเลยทุกอย่าง เช่นที่พักนักกีฬา สนามกีฬา อาหารการกิน การต้อนรับที่เลวร้ายมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขนาดโกงนะ ก็ยังไม่ได้เป็นเจ้าเหรียญทอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โกงแล้วชนะก็จะเอามาเยาะเย้ยไทย ถ้าไทยท้วงหรือโวยไม่พอใจ แล้วก็จะบอกว่าไทยไม่มีน้ำใจนักกีฬา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อยากบอกเขมรนะว่ายิ่งทำแบบนี้ประเทศจะยิ่งไม่พัฒนาเลย ปัจจุบันเจ้าเหรียญทองไม่ได้จำเป็นกับประเทศ ประเทศที่พัฒนาสิ่งสำคัญที่สุดคือ คุณภาพความเป็นอยู่และรายได้ของประชากรนะจ๊ะ อย่างสิงคโปร์ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นเจ้าเหรียญทอง แต่เป็นประเทศที่รายได้ประชากรมีความเป็นอยู่ที่ดี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า หมดซีเกมหรือพาราเกมก็คงจะใช้หนี้ไปยาวๆ วันๆก็โพสต์แต่รูปปราสาทเก่าๆ กับกำแพงต่อไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันกากครับ โกงก็จริง ก็สู้เขาไม่ได้อยู่ดี หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ